สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ จับมือกับกรุงเทพมหานคร เปิดเทศกาลบิ๊กฮอลิเดย์กรี๊ดระดับอาเซียน 2015 ณ บริเวณสระน้ำสวนสยามปาร์ค รองรับหน้าร้อนนี้ โดยทางผู้บริหารสวนสยาม ดร.ชัยวัฒน์ เหลืองอมรเลิศ กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมคณะกรรมการบริหารของสวนสยาม รวมทั้งนางนพการ เหลืองอมรเลิศ รองผู้จัดการใหญ่สวนสยาม ทำหน้าที่รายงานเรื่องราวของสวนสยามที่ก่อตั้งมานานกว่า 3 ทศวรรษ ให้กับนายสัญญาชีนิมิตร ปลัดกรุงเทพมหานคร ที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเทศกาลบิ๊กฮอลิเดย์ประจำปี 2558 อย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติหลายองค์กรหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมงาน และให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และเพื่อเป็นการรองรับ AEC ทางสวนสยามยังจะมีการจัดแสดงงานมหกรรมโคมไฟอาเซียนเฟสติวัลอีกด้วยค่ะ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับ ช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะในย่านฝั่งตะวันออก ในเขตพื้นที่มีนบุรีก็มีส่วนของตลาดน้ำขวัญเรียมนะฮะแล้วก็ยังมี ตลาดจตุจักรตลาดนัดจตุจักรก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง รวมถึงก็ยังมีศูนย์การค้าซึ่งอยู่ในละแวกพื้นที่นะครับซึ่งก็มีการเปิด ให้เข้าชมแล้วก็มีสถานที่ซึ่งผมคิดว่า พื้นที่ติดต่อหรือคาบเกี่ยวเนี่ย ในฝั่งของมีนบุรีหรือฝั่งตะวันออกเนี่ยก็มีในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างสวนสยามนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายและอากาศก็กำลังร้อนก็มีส่วนที่เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ถ้าท่องเที่ยวในละแวกนี้นะครับก็น่าสนใจหลายๆจุดนะครับรวมถึงซาฟารีก็อยู่ในเขตพื้นที่ฝั่งตะวันออกอีกจุดหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับเขตพื้นที่มีนบุรีก็คือเขตคลองสามวานะฮะ ก็รวมสรุปก็ถ้าจะไปกินนะฮะ แล้วก็ไปทำบุญก็ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมถ้าจะไปเดินช้อปปิ้ง ในส่วนของ ตลาดที่มีการขายสินค้าหลากหลายก็คือตลาด จตุจักรนะครับแล้วก็ถ้าจะไปในส่วนของสวนสนุกต่างๆก็นึกถึงสวนสยาม แล้วก็ในส่วนหนึ่งถ้าจะไปท่องเที่ยวประเภทสัตว์หรือดูในส่วนต่างๆก็ต้องไปซาฟารีนะครับก็เป็นการดูในแต่ละพื้นที่ซึ่งอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวกันครับในพื้นที่เขตด้านฝั่งตะวันออกครับ
สยามพาร์คซิตี้ขอเชิญชวนมาเที่ยวเทศกาลบิ๊กฮอลิเดย์และมหกรรมโคมไฟอาเซียนเฟสติวัลที่สวนสยามทะเลกรุงเทพพร้อมสนุกกับเครื่องเล่นมากมาย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ เป็นการฉลองรับ AEC และฉลองครบรอบ 35 ปีของสวนสยามไปพร้อมๆกันค่ะ
ด้วยทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพของเรา